ครั้งแรกของน้องๆ กับการแสดงโชว์ปลาโลมาแสนรู้ ที่ยังไม่เคยได้เห็นที่ไหนกันมาก่อน วันนี้แหละจะพาน้องๆ มาเปิดประสบการณ์กัน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มจากน้องแมวน้ำกันก่อนเลย และตามด้วยพี่ปลาโลมา จุดไฮไลท์ของกิจกรรมนี้ บอกเลยงานนี้เด็กๆ สนุกผู้ใหญ่ตะลึง สุดยอดมากๆกับการแสดงโชว์นี้ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าโลมาจะทำได้ คนฝึกน้องก็เก่งไม่แพ้กันทำให้เด็กๆ ตื่นเต้นกันตลอดการแสดง บอกเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้กันแล้ว กับดอลฟินาเรียมพัทยา